อ๋อเรื่องของผ่า
เออเออขอบขอบใจเด้อ พ่อใหญ่ เอาเมื่อไรยอมกินเด้อ กินจะเดือนหนึ่งเนาะ เจ้าแกงแคบวันนี้คอยเชียวเจ้า เราจะคุยกับเจ้า
แกงหน่อไม้สาวน้อยเพิ่น
ลงเนาะสาวน้อยไปแกงไม่สุกิน
อาหารเที่ยง
ตอนหา
กินอาหารเที่ยง
อาหารเที่ยง
อ่ะซิมพ่อใหญ่ซิมซิม ลองซิม
ไป
ไปไป มามามาพ่อใหญ่มาเจ้านั่นมา
ของรถใหญ่ๆนั่นบอกค่ะ
จัดบนนั่งให้สาวน้อยแน่นะ
เอานั่นลงก็ได้เตียงนั่งนะครับเออเพราะว่าทับอันนี้ไป ได้ป่ะ
จะมันขวบ
แมนกระตานกัน
โอ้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 นี่มันอะไร
เจ้า นั่ง นั่งทับเด้อนี่เอา ยกไปคนได้เขาเอาไปใหญ่จกเลย
อะไรแล้วแล้วแล้วอันนั้นพ่อใหญ่นั่งหันก็ได้พ่อใหญ่
นั่งนั่งนั่งนี่เนาะนั่งนี่เนาะ
ให้สาวน้อยนั่งหันบ่
เจ้าหันนั่งหันพ่อใหญ่เลยให้ชาละน้อยนั่งอยู่กลาง
เจ้าเออนี่ก็ได้
เออเอาเอาเอานั่นซะ
ยก บ่ฮักพี่ยังเฉิด
โอ้ย
เด้อค่ะ
มาเลยมา
เพราะว่าไอ้อุดมจะพี่คนจีบอ่าคนนั้นไปบรรทงบรรหน้าแม่นบอก ที่ว่าอันไม่ห่างลูก
เอาเฮ้ยเอาเอาแบบนี้เอาซะ เออ ตู้ว่ากินมันนี่แหละยาพยามันเด้อเราอ่ะ
แม่นความ
ไอ้นะเขามาว่าเถิดเจ้านะ
กินหลายเด้อ อิ่มเลยจ้า
ยาวอยู่
เอาแล้ว
มือมือยาวอยู่ที่เจ้านะ
แม่นแม่น
กินหลายให้กินอิ่มเลยจ้า
จัดให้สาวน้อยนั่งน้ำในเด้อน่ะ
ไม่ยาว
เราอยากนั่งใช้ก็แล้วแต่เราเด้อ ขอแต่บ่ให้นั่งตักคอย
ลงมือ
นั่งตักให้ดีแล้ววะ
อืม
ดีได้ อย่ามันเกิน
เอาอันอันนั้นบ่ลงเลยเนาะ
เอออย่ามันเกินมาคันมาคายนะ
เอาเรื่องมากันมาคาย
มันจะอยู่ยากอีก
เออมันสิอยู่ยาก
มากันมาขายเนาะ
สาวน้อยคุยโทรศัพท์อ่ะบ่ได้กินรถเขา
เอา
นี่เขามีนะธนาไปคนเลย
ฮะ
ไปมีนะเขามี
เออ
ไอ้นี่เต็มแล้วพยายามเต็มติด
กินเด้อบัดนี้อิ่มเลยยาเด้อบ่ให้กินหลาย
โอ้ บ่เจอได้แล้วหุ่นเป็นไง
แซ่บแซ่บ ยกสองโป้เลย
เป็นไงเป็นไงไปกินก่อนแหละ
แซ่บแซ่บตู้
แซ่บบ่
แซ่บแล้ว
แซ่บแบบครับ
สาวน้อยมาเด้อท่านน่ะ
อย่านะละน้อยมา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 
แล้วแล้วจะว่าแซ่บแล้วจะเอาย่อมาอีกบ่ต้องยุ่งกับมัน
นั่นนะ
เดี๋ยวค่อยคุยเนาะยาย
อืมไม่ได้จะคุยกัน
มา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 
พี่น้องเอ้ย
ทางทีมงานทำมา
ลงลงมือลง
นี่นี่ฝากท้องน้ำสาวลาน้อยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
ที่เอาใส่ถุงแล้วว่ะ
ดูก้อนใส่ถุง
ให้เลยนะ
อ๋อ
แกงไม่
เออเอาจังหน่อยเด้อเอาพอดีกิน
ใส่ถุงเดี๋ยวนี้
กินแรงกินแรง
ดูก่อน เพิ่นอดบ่ได้ มันแซ่บแฮง
แซ่บ
พกใส่ถุงเมื่อกินอยู่เฮือน
เอาผมแล้วค่อยบ่มีครอบครัว
แซ่บเลยนะ
แซ่บแฮงนี่
กินแล้วเอาน้ำ
ว่างแล้ว
มาแม่มาเลย
กินก่อนค่อยตัก
กินก่อนกินก่อน
นะ
เดี๋ยวพอแพทย์สิลองซีมมันก่อนนะพี่น้องเนาะซีมเฮ็ดซีมมื้ออื้อนี่แหละ
คนเนี่ย
พี่น้องเนาะ ซีมมื้อ
แซ่บดีเนาะ
สุดยอดเลยเนี่ย
อืมโอ้ยจะได้เมื่อแกงอยู่เพื่อนเลยเนาะ
แกงใหม่
แกงให้กินคู่มือวันนี้ช่วงจิช่วงจิจุ้ย
แม่น
โอ้โดยโดย
เท่าจำค่อยนี่ช้ำอายุสิบหกปี คันได้กินนั่นเป็นเดือนน่ะนะ
ตู้มมห้าแสนมานี่
ฮะ
มห้าแสนมานี่
เออ
ครับว่าทำอายุสิบหกกินมื้อเนาะ
เอาพี่น้องกินข้าวเที่ยงพี่น้องเนาะ
เป็นไง
พอดีมั้ย
ดีไหม
พอดีหมดเลย
เค็มก็กินคือเก่าแล้วเพราะว่าฉันละน้อยเป็นคนแก่ ปฏิเสธบ่ได้นะเค็ม
เนาะบอกเฮ้ย
อันนี้แล้วเขาเว่านะ
อืม
ยิ่งได้เห็ดกินแช่พ่อเกลือทั้งประเดกถึงที่เป็นก้อยขาพันชั้นให้ไทยเอาเด้อ คนโบราณน่ะ อืมคัน เป็นลูกเป็นเมียเฮานะ
เอาแล้ว
เออถึกว่าติดนี่ล้านป้านนี่แสนแม่นว่าเขาเอาไปไปขังไปเมีย
มาได้แม่น่ะสาวละน้อยมานั่งได้ไหม เบิดได้ทางนี้น่ะคุณน่ะ
อ๋อเรื่องของผ่า
อืม
เออเออขอบขอบใจเด้อ
เอาไง เอาเมื่อไรยอมกินเด้อ
กินจักเดือนหนึ่งเนาะ เมื่อเขาจะใช้
ยอมกินยันหมดไว้แล้วไม่ใหญ่เด้อ
ยับยับขึ้นให้เพิ่นขึ้นน้ำแน่เนาะ
ว่าสิใหญ่ปานนั้นเนาะ
ยินอยู่ ยันขึ้นบ่ได้เด้
ต้องเชื่อได้ลูกได้เมียมาเนาะ
เออตกแกงหน่อไม้ซุ่มกันพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ มามามาเข้าเที่ยง
ครับไปนอกหลาย
จงเนี่ยเป็นปีผู้ใดเนี่ย
ฮะ
โอ้
เดือนได้
ตรงเป็นปี
ตัวเย็นนะไม่ใหญ่เด้อ
กินเท่านึง
ลงได้ชุด
บ่ดอกอาจารย์
ปีนึงกินเท่านึงบ่
เขาจะแจกตากแดดเมียน มันแห้ง
ยังตากแดด
หากคอยได้ลูกได้เมียมาเจ้าชีมึงรู้แกแกงมาใหม่
สาระหน่อย
ชุดนี้สองละน้อย เจ้าแกงแคบวันนี้คอยเชียวเจ้า
เอาแล้ว
ที่ว่านี้กับเขานะ
แสดงว่าอันนี้ก็บ่ปล่อยให้รุดมือนะเป็นอันนี้ได้
เอออันนั้นแหละจังหวะ คันเราถามว่าเป็นยังไงเจ้าจังบ่เอาเรา เราแกงแคบเราบ่เอาค่อยเขาที่ว่าไปอย่างนี้
อืม
เนาะ
มีเหตุผล
เออ เออเราอะ ทีนี้เจ้าเอาข่อยแล้วข่อยชิมาอยากให้เจ้าให้กินวันนี้มันแซ่บคือเราเห็น ลังเชื่อบัวอยู่ข่อยบัด
แซ่บเด้กินฮอดตอนเราไปกรุงเทพเลยเนาะ ที่ไม่ได้กินแกงหน่อไม้แล้ว
ถือว่าเอาสีมือสาวน้อยนี่เป็นเป็นตัวอย่างเนาะตัวเนาะ เอาเมียผู้ใหม่นี่
แซ่บอยู่
เราอยากไปใช้ก็ไปดอกเฮือนเราอยู่นี่
บ่แล้วบ่ปะเฮือนบ่
อืมนี่มือหนึ่งเรามา
ก็มาคือเก่ามันเนาะ มาไปเอาผัวอยู่ประเทศไทยยังกลับมาบ้านตัวเองเนาะ
ฉันเอาปัวปลาไปกินนะ
มันคือค่อยนี่ เพราะว่าจะว่าห้าสิบล้านหกสิบล้าน
อะไร
เปิดใจ
สองร้อยล้านเราก็บ่เอา
แล้ว
เออมาแต่งเรานี่สองร้อยล้านทำกิโลหนึ่งเราก็บ่เอา
เอาแน่แต่ว่าเป็นแนวนั้น
เราบ่เอานี่ไส
มาขอมาแต่งอยู่เพื่อนเลย
เราเมื่อบ่ได้น้ำข่อย เราบ่เมื่อเฮือนข่อยกันตู้ไผเราเอานี่มาสู่เรา
ตัวหนึ่งหมูตัวหนึ่ง
เอาเลย
เข้าใจบ่
คันคันละเมื่อได้เนี่ยสองร้อยล้านก็เอา
เอา
แนั่นบ่
อืมเอา
ได้เงินมาคันละหน่อย ได้เงินมาตูขาด
สองร้อยล้านคำโลหนึ่งได้
ค่อยนะได้เราที่แต่งเนาะ
มันจับ
แล้วเมื่อหาเมื่ออยู่ตำราว
เงินยาวเลยกระปะเฮือนได้บ่
โหดหน่อยบาทเลย
กระปะลูกหลานได้บ่
สองร้อยล้านเนาะ
ย้ายมาอยู่
สองร้อยล้านคำโลหนึ่ง
เห็นบ่ว่านี่เราให้ตายเบิด
นะ
คำโลหนึ่ง
ตู้ไผนั่นสองพันกี่ก็เอา ของเราสิมาไทยนาให้เรา ทำบ่มีเพราะว่าจะดึงเขา
ตู้ก้อนบัดเอาตู้ไพ่ผัดมาไทยหน้าให้เนาะ มียังก็เอาคันเอาตู้ก้อนผัดว่า
เมื่อไทยนาอยู่เฮือนเรา
เมื่อใดหน้าอยู่เฮือนเรามีเด้อแล้วก็แต่งฮะ
เอ้าผมชื่อเขาเนาะเมื่อเห็นกันแม่แม่เมาจนสิ้นชีวิต
ป้าทราบเลยจำมาเนาะเฮ็ด ก็ติดใจ
ก็คือจักตั้งแต่เรามาเราโทรใจคอย
มื้อหน้าจะได้มาแกงมาจะไม้เลยเนาะ
มาหาไม่ไม่เริ่มผม
มื้อหน้าเอาหน่อไม้มาอีก
เอาตังค์เนาะ
บ่แม่นว่าบ่แม่นว่าประมาทความเว้าได้นี่
บ่อยไปแกงตุไปแกง
แต่คอยเราบ่ได้มาหาเราหักหมู่เจ้าว่า
ไปแกงอยู่ตู้ก้อนบ่
ไปแกง
เขาไปหลายๆคนนี่เนาะ
ไม่เดียวกันเลย
อือทางนี้ก็สิเอาไปนี่พวก
จะไปแดกพร้อม
อืม
ถามเราดูหมอเท่าไรเราจะให้น่ะ
พักแม่เพิ่นถาม
ดูจานสิให้เราหม้อเท่าไหร่วะไปแกงอยู่เฮือนเจ้านี่
มาว่าไง
เพิ่นสิเมื่อพุ่นได้ตรง เอาเอาเอาแล้วนะ
สิให้หมอเท่าใด
เอาแล้วนะใจสู้แล้วนะ
กันไป
ย่านน่ะ
กันไปแกงแหละ
เออ
นอนมื้อเช้าจากมาน่ะให้ล้านนึง
โอ้ย
หมดละล้านนะ
มื้อเช้าเฮ้ยนะ
คืนนะ
มื้อเช้าจังมา
เออว่า
คันบ่นอนเด้
กันบ่นอนแล้ว
ได้แหละ
ห้าแสน
แล้วกัน ห้าแสน
โอ้
เออ
เนาะ
ไป
แกงมันคืน เนาะ อืมเขาเบื่อในตั้มมัดคืนเลยนะ
บ่แลกจะเถื่อเนาะ
โอ้แล
อันบ่แจ้ง อันแจ้งคนละกระเบือจังซี่แหละ
โอ้ย
เจ้าว่าบอกดูก่อน
สาวสวรรค์น่ะสิมา
อืม
กับมือไหน ลูกไม้กระเชียวมกเอาไปจากนี้เราอ่ะ เขาเอามาจากคำทันพุ่นแล้วลูกไม้แน่แล้ว เอามาครบนะเราอ่ะ
ล้านหนึ่งบ่เอาบ่หม้อเดียวบ่เจ้า
เคยได้อยู่บ่
มันสิแซ่บคือละน้อยแกง
ค่อยค่อยว่าว่าเจ้ามานอนพี่มื้อเช้าจังเมื่อเขาสินอนสามคืนแล้วสามคืนตลาด
กินน้ำนอนน้ำเนี่ยบ่ค่อยได้จักเทื่อ
จะได้สัก
มันเป็นของแถมบ่
เอานางได้กินน้ำนอนน้ำ
อยู่น้ำกันกินน้ำกันนอนน้ำกัน
เอานางต้มคนไก่บ่ได้มามาอะไรกันถึงต้มไก่มาให้ก็นอนนำผมเรื่องผมมาส่ง
แม่นอีหลีนะตัวจาน
ของแท้แล้วแหละ
แม่นอีหลีบ่
ของแท้ตะนอม
แม่นบ่บ่นอม
ถามผมมาส่งกว่า
บ่นอมแม่นบ่
คนดังคนดังแล้ว
บ่นอมบ่ไปตัวที่แล้วเสียหายได้บ่นอมเอ้ย
ให้ก็ให้รถ
มาจะไปนอนน้ำ
เออ เรามาเล่นน้ำซื่อๆเราฮะ
แกงไก่กินละเมื่อเนาะ
เออต้มไก่กินต้มไก่นะตุจานน่ะก็เมื่อว่าซั่น
ต้มไก่มาให้คอยกิน
จำคักเลยเนาะพี่ใหญ่
อืม ไปพูดว่าไงนายเนาะ ใส่สามคนไป
อย่าไปยอมนะจำใหม่เป็นหมอเพื่อจับกินรถแล้วนะ
บ่ ติดใจน้
จิตใจ
เราเห็นว่า
โอ้ เช้ามันติดใจมันบ่
ลูก แล้วนั่งจิตใจ
โอ้
ดีเนาะ
ดี
เพชรร้อนเขาชื่อบอกเพชรอ่อนแต่ไม่ได้เอาเข้าตู้แล้วมันเน่าแล้วก็ทอกกินทุกวัน
พอดีบ่เผ็ดบ่หยองพอดีเลย
แต่เพชรห่าวน้ำเลือแดง
เอาว่าพอดี
เจ้าใส่น้ำตาลพอบ่
น้ำตาลหน่อยนึง
เออพอดี
เพราะว่าใส่ร้าย
เป็นยังไงพยายกินข้าวกับข้าวแล้วหน่อย
มันจะแคบเลย
อืม
อิ่มแล้วมันน่ะ
กินแล้วกินอะไรก็อ้วน
อืม
ยันอ้วน
ช่างว่าแท้บัด
จ่อยบ่
แม่
บ่ยากนะ
เอาเนี่ยอยากจ่อย
บ่ยากไปอยู่น้ำปล่อยจักสองเดือนนี่เจ้าจ่อยเจ้า
ว้าว
ยังบ่เป็น
นี่ไรทำไมล่ะ
หาว่ากินเลยจ่อยนะ
มี
เราจะเห็นบนขึ้นทันบ่ได้กิน
โอ้ย
น้อยเนาะ
นี่หาบ่มีดอกได้เห็ดบนขึ้นนะบ่ได้กินข้าวกินน้ำนะจ่อยแท้
ำเอาเลย
บ่มีเวลากินเลย
เวลากินข้าวเนาะ
จัดตลอดเนาะ
เมื่อใดไม่จีจ่อยเขาก็เฮ็ดได้แล้วแต่ว่า
ต้องเลยโอ้ เจ้ามักจ่อยบ่
ของเจ้าอยากจ่อย
เพราะว่าเนี่ย
เห็นบอกผู้ได้หักที่ชอบน้ำแข็งน่ะนี่บ่แข็งน่ะมีแต่แข็งมาบ่ได้แข็งใส่เนาะ
บอไปพบเพิ่นอยู่ทางแล้วออกมาเลยบัดนี้เพิ่นมาครึ่งทางเลย
อันนี้
ตะกี้ว่าสิไปซื้อบัดนี้บัดทุนเจ้าเพิ่นมาแล้วบัดนี้
ไปวันนัดกันจะวัดนี่บอก
บ่
มีแต่น้ำได้ในหม้ออันนี้ได้บ่
อืม
พอแล้วน้ำมันน่ะ
เออมันมามากันนัดกันจะวัด
พอแล้วพอแล้วน้
จงไปเฮ็ดหยังมาตรงไหนเด้
เดี๋ยวแต่เจ้า
ไม่ให้รถไม่ให้รถ
คนอย่าง
ำเขามีก็ได้ถามมึงซะก่อนเด้อ
เดี๋ยว
ใส่อีกบ่
ดื่มได้บ่
บุญมีไผมีของไหนนั่นนี่น่ะมีแต่ตุจานได้มีอาคมผู้เดียวน่ะ
เติมถ้วยน้ำเอาก็ได้
แม่น
บ่ได้ไปกิน
ใช่ใช่ถ้วยนี่นี่ให้เราเติมนี่ว่าเจิด
เออ
เออเติมเติมให้ว่าเจิดแน่น่ะ
ของเราบ่
เอาบ่ฮู้ได้นี่เปิดตำลังเด้อ เปิดตำลังแล้วบ่ฮู้แต่ว่ามันบ่เป็น
ว่าหลายไม่แต่น้ำนัวๆแล้วตอนนั้นนะ
ตุจานไปเติมถ้วยแล้วเนี่ยเราเราบ่ได้ได้นะ
เร่ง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 เข้าไป
เต็มถ้วยแล้ว
แม่นเอาออกเลยได้
โอ้เป็นกันบ่
เข้ากับคนใหญ่
อ่าตัวผู้ใหญ่พนักงานตัวนวดจับจะมันเมิด
นัวเนี่ย
เขาว่าผู้ใดกินแท้คือรวยข้างหน้า ร้านเรา รวยข้างหน้า
โอ้เป็นแซ่บเลยบ่
โดยทางลัด
เป็นว่า
รถรถไปนะ
ข้างหน้าในอนาคต
เอาเอามือมือจะไปคือเจ้านะเนาะ
ไปเนาะ
มือมันนี่บ่ไป
คำเนาะ
มันมันเวลาทันคน
ใช่เลย
มือเลยมาแต่เช้า
เอ้ยข้างนอก
เอื้อประโชดน้องกระโชด
มาแล้วมาคันกูไม่ได้จับไก่ไปแล้วเนี่ยกูจะมาชื่ออยู่กันนี่หนู
โอ้แข็งนักบาทนี่
บ่นะไปชื่อเอาบ้านเขา
มัน
ยาก
มันยากเลย
มันมันอยู่ในยางเขาจับเอามาโลเอาตัวละแสน
แม่นแม่น
แต่ก็ไปบ้าน
พักหาเราก่อน
ไปแล้ว บอกแต่ว่าเขาจะไปซื้อเข่าไปมาเขาเพื่อนเรือยาว
ปืนมามาแต่เช้า
แต่เช่าลูก
ถามเราก่อน
กูจะพา
ผมที่เขาถือไฟแล้วเขา
โอ้
มันยากเขาได้
หกโมงเลย
ไปมึง มามึง
สุดยอดพะเนี่ย
ไป
ไปเบิ่งก่อน
แล้วก็ไปมึงเจ้าจะไปน้ำกับไปบืน
ฮอดเกินฮอดชาติฮอดพ่อฮอดแม่จะได้ไรเนาะ เบิ่ง
ขอเลยได้บืนนี่
ใจคอ
ต้มไก่ขอเลยบืนนี่
เออ
บ่
โอ้ย
ถามมาก่อนเนาะ
บ่ไอ้บ่ถึกแต่ขอเลยตัวจานนี่
ทำเพื่อนเลยเนาะเอามันจื้อกันลีก็
อืม
นี่ได้ก็ได้เขาก็ตอกแล้วแล้ว
เอาแล้ว
มันคำเลย
ตัวนี้แล้วตัวตอกเลยดิ
เมื่อแล้ว
เอาเมื่อเลยแล้ว ไรเบียง
ตอกแล้วเมื่อเลยอวดเลย
มันราคาพรรษา
ถือหูถือหางได้ถือเบิด อันพันอย่างแล้ว เอาเมื่อโลดบืนเนี่ย
ทั้งเสียงเว้านี่
แต่บอก
ที่ว่าสุภาพครับ
แต่แต่
เออจังหวะยังว่าบ่ถือเนาะ คำเว่าคนมัน
แกงแซ่บเลยประมาณนั้น แกงเป็นเลยเนาะ
ฟังเขาเว้านี่ว่า ครับเลย
บ้านนอนมัน
อยากได้
ได้แล้ว
บ่ยอมอยากได้เมื่อแกงอยู่เพื่อนเนี่ยวันนี้
รอบนี้มาอลี
เพิ่นมาให้พลาด
เพื่อเพิ่นกระโดดด้วยกันนี่
จุงพร
ต้องผ่านลูกพี่ก่อน ลูกพี่คือว่าเพิ่นมอบไม้ให้หรือว่าได้นะ
ต้องอนุญาตลูกพี่ก่อนเนาะ
บ่แล้วบ่ถามแล้วรุ่นนี้บ่บ่ถาม อันนี้บ่ถามแล้ว
เราอะ
สีลำสีลำหนาเลยเลยวะ
บ่แจงมันเนาะ
โหบ่แซงบ่
ต้องถามถามลูกพี่ก่อนนะลูกพี่
ตอนมันต้องตายอ่ะ
อ้วน เรียมไปตีตีนเรางง ต้องเป็นระบงาม
เอาแล้ว
โอ้ยหน้าตาเธองามมาดิ
งาน
เราอยู่ พนมพรน่ะ
ว่าเราตายนี้ ว่าเราตาย
ตีนบัดตีนนั่น
ยิ้มแล้วว่าเฒ่า
เอาเข้าวันนี้
คนเราไป
ไปแท้
ไปตีตีนแล้วไปเกี่ยวกับ
ตีจ้าง
แล่นบ่ได้ดอกเขาเนี่ยนะตีนมันสิเกาะกันไปวันนี้มันไปวันนี้นะ
โอ้ คือกงเปลี่ยนเนี่ย
ไปตีตีน
คนก็จะเตี้ยอีกครับ โอ้ยคนมัน มาค้ำคอเดียวน่ะ
เอาเร็วขักได้น่ะ
มันลด
คนเตี้ย
อืมมันเตี้ย
ย่างบ่ทันหมู่
บ่ทัน
ฝรั่งมันหมัก
หน้าตาเชยโย บ่เว้าแล้วคักอหลี
บ่
งามคนนั้นหน้าสวยตารวยอยู่ บัดลำลงแข่งลงขาพลโค
เสียบอันยางมาเป็นไงเสียบอันยางมาเสียบอันยางมา
เออ เสียทั้งบัดอย่างบัดเล่าบัดจานี่เถอะครับ
ยาวคนเนาะ
อ่อนหวาน
เลยบวง
อืม
ที่อันนั้นแถวนี้มันได้
ย่ามันนะบ่เจ็ด
ค่อยที่เมื่อนอนอยู่เรือนเจ้านอนนำเจ้าค่อยบ่ได้คิดค่าราคาหยังเบิด
เอาบ่บ่เสิร์ชเขาเอา
ได้ยินว่าเจ้าจัดงานเก่งค่อยสิเมื่อลอง
เอา
เอาแล้ว
หากแต่บ่เป็นคนในนี่ไดคนคนใดอยู่เชียงขวางคนใด มาเฮือนผัว
บ่
คันเอานั่น
จัดจัดเก่งเลยสิมาลอง
เออ อันคันเอานั่นเสียฮีดบ้านผัว ผัวมันแต่งมันน่ะควายตัวหนึ่ง
เออ
นั่นแล้ว
มา
แล้วมันแล้ว
ผู้ยานะเอา
มันอยู่เฮิร์นพัวมันเดี๋ยวนี้มันจะมือเฮิร์นตัวเอง
อยู่บ่อยู่ในเฮือนผัวครับ
ผัวผัวตาย
เดี๋ยวผัวตายแล้วอยู่กับลูก
เป็นเป็นแม่ไม้
เป็นไม้ ลูกนั่นเอาเมียแล้วผู้หนึ่ง ยังทอง
มันเป๊ะไม้
ไม่ไม้
อืม
อะไรยาบ่แล้วทางนั้นเด้
จ่ายแล้วบ่เชิดยังอยู่บ่เชิด
เออ
ยังอยู่
คันว่าเอานั่น เออแต่หามมันเมื่อมันก็บ่เมื่อ
หาเมื่อก็บ่เมื่อ
ตัวนั้นอันนั้น
ไปมาเถิด
ทางเมื่อน่ะบ่บ่เมื่อแท้ หากเอาบัด
เต็มทาง
เอาเบิ่งนะรูปสูงของเราน่ะนะ
ตีตีนครับ
โอ้
อันนี้แล้วมันจังบ่พร้อมกันบ่อนน่ะบ่อนเฮามักเขาบ่บ่มักเฮาเนาะ บ่อนน่ะเขามักเฮาเฮาบ่บ่มักเขา
เอาเลย
นี่นะมันมันบ่พร้อมกัน
บ่พร้อมกันเนาะ
เออเป็นตุบมือเบื้องเดียวแล้วมันบ่
บ่ดัง
บ่ดัง
โอ้
นะ
คือแบบนี้ได้นี่มักอยู่เนาะตัวจานเนาะ
เฮามักเราเราบ่บ่มักเฮาเช้าแม่นบ่
เออ
แล้วมันก็สิเอาได้บ่ซั่น
บ่ได้แล้ว
เอาเราได้เราเอาเฮาบ่ได้
เออ
มักอยู่
เอาเฮาบ่จะเอาเฮาพุ่นกันตู้พายน่ะเราเอาได้
โอ้
มาชูเราเด้บัดนี้
บริการตัก
ลาน้อยก็เอาได้
น้ำให้
เต็มที่เลยนะ
เลขาเลยได้บัตร
เช้าชันก็เอาได้เอาตู้พายนั่นประตูก้อนนี่เช้าลาน้อยก็เอาบ่ได้
อ้าว
อ่าเช้าชันก็เอาบ่ได้
เอาเลย
พอเราเรียกเอามือผู้นี้เราก็บ่มีไผอยู่เราอยู่ผู้เดียว
โอ้ ตู้ก้อนจะเอาเมียมาเฮือนเอาสิท่านเนาะ
บ่เอาเมื่อยได้ข่อยหน้าข่อยก็มีเนาะ
โอ้โดยแม่นแหละ
เรือนข่อยก็ช่องหลังพุ่น
โทษไปบ่ได้แล้วสมบัติเราหลายเนาะ
ไอ้ที่เบิ้งเนาะ
เออ
ลูกเต้าบ่ได้มี
ในใช้หน้าเจ้าเบิดบ่นี่ อันเฉพาะเข้านี่นะ
โซนนี่ลงไปได้โซนลงไป
แต่หัวนี่แม่นบ่ไปฮอดไส เฮือนหลังนั้นแม่นบ่
แม่น
มาทางที่แม่นบ่
มาทางนี้โซนนั้นขายแล้ว
บ่ทำนาข่อยอันนี้นะ
โซนนั้นก็ขายแล้ว
บ่ทำได้
งามเลยเจ้ามันอยู่ในตีนบ้าน อันนี้นะ บ่แม่นนาขี้พุ่นไร้กายได้นี่ อันว่าขอโทษนำเจ้าหน้าป้าหูขี้เขาอันนี้นะ
เป็นจะได้
เออเอาไปขี้แล้วปิ้นก้นเข้ามานี่ลุนขี้
บ่มี
น้ำขี้น้ำเหี่ยวออกมานี่
บ่มี
บ่บ่มีอยู่ห้องน้ำมันต้องล้นออกมานะมันต้องอันชึมออก
บ่ดอกตัวจาน
ข่อยสองคน มันจะเอายังมาลด
หอบนี่บ่แม่นมาเจ้า
อันนี้นะฮะก็ขายให้เขา
ขายแล้ว เออจังแล้วฉัน
ขายให้เขาเขาฮะก็มาอยู่
อืม
ฮะก็ได้ปีเดียวห้องน้ำเขาก็ปิ่นออกทางนั้นเขาไปปิ่นมาทางนี้คันก็ปิ่นมาทางนี้เขาจะให้เขาปล่อยมา
โอ้กุยกุยกุยเถียง คอยจังหวะนะคอยน่ะไปบ่ได้คอยนั่น เขาบ่แม่นผู้อื่นเด็กให้หน้าคอยลูก ลูกคอยอันปูปะกันกับแม่
แซ่บอยู่บ่อ้าย ก็แซ่บเอาไม้ข่อยแกงอีเด้อเจือหน้าเด้อ ทำเจ้าหั่นทำเจ้าของหน่อไม้นั่น
แซ่บแซ่บจึงมาถ้วยหนึ่ง
เออลีจะบอกเออชื่อว่าพี่มือข่อยเนี่ยก็บ่ได้ธรรมดา
เราก็บ่มีเมียคือกันเลย
เพิ่นก็โสดอยู่นี่น่ะยังเคลียร์กับตู้ก้อนอยู่นี่
ว่าแล้วก็มาอยู่น้ำเล้าแล้วเมื่อใดอยากได้
เอาแล้วตัดหน้าตู้ก้อนบ่เพิ่นว่า
อนุญาตแล้วบ่ตู้
เอา เอาก็ไปบ่ได้คือโตกว่ากันคนผู้เดียว
นี่
ลูกชายเดียวนี่
เรา สวนยางมีอยู่พันกว่าต้นอยู่นี่
บ่แม่นคอย
งัวมีอยู่สี่สิบกว่าโต
เว้ากับเราได้
สวนมันมีอยู่ สิบห้าสิบห้าเฮกตาร์นี่ปลูกอยู่
เราว่ามาชูเรานี่คอยเว้าขออนุญาตนำเจ้าเด้อบ่แม่นคอยดูหมิ่นประมาทเจ้าได้ เจ้าว่าร้อยกีบจะไป
อ่า
มาชูคอยนี่อยู่น้ำข่อยพี่ประชันขายคือเจ้าเว้านั่นโอ้ยเขาขายบ่ได้ เว้าเจ้าอย่างนี้นะนี่บ่มีเงินไหมบ่มีหยังวัวควายก็บ่มีนี่เนาะ อ่า
โอ้เปิด
เจ๊ดาวนี่รู้จักก็เห็นแล้วเจ๊ดาว
โทรศัพท์จ้ะ
มาโลดหกสิบ
พอแล้วแต่เปิดแบตเนาะ
ต้น ว่าแนมสั่งก็บ่ได้ได้
ไม่หยัง
เปิดแฟลช
ถ้าเปิดไฟ เปิด
บ่มันมันมันแจ้งมันหนา
หนา เด็ก เออ โทรศัพท์อีหยังบ่แม่นสิบ่เคยเล่น
บ้านนี่แหละข่อยก็ยังชูก็ชูบ่ได้
เปิดตั้งแต่